ขอตอบคำถามจากแฟนเพจ Univanich Oil Palm Seeds นะครับ จากคุณเลอแปงหมาเทวดานะครับ สปายหมาปีศาจโอ้ชื่อเจ็บมากนะครับ ถามมาว่าทำถนนในสวนปาล์มนะครับ ปาล์มกี่โซนต่อถนนหนึ่งเส้น สี่โซนหรือห้าโซนนะครับ ต่อถนนหนึ่งเส้น อันนี้ก็ต้องตีความคำถามนะครับคำว่าโซนนี้ผมตีความว่าเป็นแถวต้นปาล์มนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าถนนในสวนปาล์มเนี่ยก็ต้องมีถนนถนนสายหลักนะครับ เรียกว่าถนนสายเมนนะครับ ถ้าเป็นสวนขนาดใหญ่นี่ก็ถนนสายหลักก็ต้องผ่ากลางสวนนะครับ จากหัวสวนท้ายสวน สวนขนาดใหญ่นี่ก็ต้องรถสิบล้ออย่างน้อยสองคันสวนกันได้นะครับ แต่สวนเกษตรกรสวนขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ก็ท่านอาจจะใช้รถปิกอัพนะครับ รถกระบะเข้าสวนนะครับ เพราะฉะนั้นถนนสายหลักอาจจะต้องไม่ไม่ต้องกว้างมาก แล้วก็ก็จะมีถนนสายรองหรือซอยนะครับ วัตถุประสงค์ของถนนในสวนก็คือว่าหลักๆก็เป็นเรื่องของการขนทลายออกมาจากในสวนนะครับ หรือว่าเพื่อการเก็บเกี่ยว แล้วก็เรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ บรรทุกปุ๋ยเข้าสวน อันนี้คือวัตถุประสงค์ของถนนนะครับ แล้วก็ถนนซอยเป็นถนนสายรองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้งาน แล้วก็วิธีการทำงานของ ของแต่ละสวนนะครับ สวนขนาดใหญ่อาจจะใช้รถแทรกเตอร์ลากเทรลเลอร์นะครับ ใช้รถมินิแทรกเตอร์ติดเทรลเลอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องทุ่นแรงมาก การแบ่งถนนสายซอยนะครับ อาจจะพื้นที่กว้างมากกว่านะครับ ก็คืออาจจะ สิบถึงสิบห้า แถวนะครับ จะมีซอยครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเราใช้เครื่องใช้เครื่องจักรทุ่นแรงนะครับ ไม่ต้องแบกทลายกันระยะทางไกลๆสำหรับสวนขนาดเล็กสวนเกษตรกรนะครับ ก็เราใช้รถปิกอัพอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะต้องแบกใช้คนใช้รถเข็นนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะจำนวนแถวปาล์มต่อต่อหนึ่งซอยนะครับ ก็อาจจะลดลงนะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ แล้วก็สำหรับบางพื้นที่ที่เป็น หุบห้วยอะไรต่างๆที่เป็นเป็นหลืบของพื้นที่นะครับ ก็อาจจะต้องทำถนนที่สามารถลัดเลาะเข้าไปเอาตะไลปาล์มออกมาได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่การดัดแปลงนะครับ ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่นะครับ แล้วก็เครื่องจักรเครื่องมือที่ใช้ของแต่ละสวนครับ